I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนข่าวดีแฟนหงส์แดง ที่หนึ่งยืนยันเองนะครับว่าลิเวอร์พูลของพวกเราจะได้ตัวอังแรมาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนอัปเดตรายงานข่าวการย้ายทีมของอังเดร ทรินดาเด้นะครับกันอย่างต่อเนื่องกันไปเลยนะฮะหลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าดีลการย้ายทีมของกองกลางชาวบราซิลรายนี้กำลังมีความชัดเจนออกมาให้เห็นเรื่อยๆแล้วนะฮะนั่นก็เพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้จู่ๆเหล่าบรรดาสื่อชื่อดังและนักข่าวชื่อดังหลายๆคนต่างก็ออกมาพูดถึงข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับอังเดรไม่เว้นแต่ละวันซึ่งนั่นก็ทำให้เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนะครับกำลังมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในแนวนี้อยู่ทางด้านเบื้องหลังอย่างแน่นอนเพราะไม่อย่างนั้นสื่อต่างๆก็คงไม่พร้อมใจกันออกมาเล่นข่าวการย้ายทีมของนักเตะรายนี้กันอย่างพร้อมเพรียงกันอย่างแน่นอน โดยล่าสุดครับทางด้านของกรัมไบลี่นักข่าวชื่อดังทางด้านการย้ายทีมระดับ tier หนึ่งเลยนะฮะ ก็ได้ให้ข่าวเกี่ยวกับข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับอังเดรด้วยเช่นเดียวกันผ่านทางรายการ Talking Transfer โดยเขากล่าวว่าผมตระหนักดีและเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะไปคว้าตัวอังเดรเข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนเมื่อถึงช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมเพราะเท่าที่ผมได้เฝ้าติดตามสถานการณ์และข่าวนี้มาแล้วก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่อยู่แถวหน้าที่สุดสำหรับดีลนี้และเป็นเต็งหนึ่งและก็ไม่บ่อยครั้งนักที่ลิเวอร์พูลจะเป็นทีมเต็งจ๋าโดยที่ไร้คู่แข่งแต่นั้นที่ในความเป็นจริงแล้วอังเดรคือนักเตะที่ดังมากในลีกบราซิลแต่สำหรับเหตุผลนั้นก็ง่ายมากๆนั่นเพราะว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่มีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับทางด้านของฟูเมเนเซ่ดังนั้นทางฟูเมเนเซ่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมให้แล้วแล้วก็มันจะต้องเป็นลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นดังนั้นดีลการย้ายทีมแบบนี้จึงง่ายมากๆนะครับเพราะทั้งสองทีมยินดีที่จะทำการซื้อขายกันโดยตรงโดยที่ไม่สนใจทีมอื่นๆนั่นเองนะฮะ แน่นอนว่าผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะทางสะดวกสำหรับดีลนี้มากๆและผมก็ได้รับทราบข่าวมาว่าลิเวอร์พูลนั้นก็จริงจังในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันเพราะพวกเขาลิเวอร์พูลไม่ยอมคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับรายอื่นเลยเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะว่าต้องการรอเพียงแค่อังเดรเพียงคนเดียวเท่านั้น ในส่วนของวัตรุเอนโดที่ซื้อเข้ามานั้นก็เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่ไม่คาดคิดในช่วงที่กำลังรออังเดรในช่วงตลาดเดือนมกราคมนั่นเองดังนั้นถ้าหากมองในความเป็นจริงแล้วผมมองว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัวกองกลางจากฟูมิเนเซ่เข้าสู่ทีมค่อนข้างแน่นอนเพียงแต่ว่าทีมหงส์แดงนั้นจะสามารถตกลงค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้ให้เสร็จสิ้นที่จำนวนเท่าไหร่ก็เท่านั้นเองโดยในตอนนี้นะครับทางฟูมิเนเซ่กำลังมุ่งเน้นไปที่การแข่งขันฟุตบอลถ้วยรายการ โคปาลิเบอร์ตาโดเรสในรอบรองชนะเลิศในเนียนแรกนั้นนะครับฟูมิเนเซ่สามารถเอาชนะอินเตอร์นาซิอองนาลมาได้สองประตูต่อหนึ่งและถ้าหากพวกเขาสามารถผ่านเลกที่สองและเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นสำเร็จแล้วแล้วก็ฟูมิเนเซ่ก็ต้องไปดวลกับโบคาจูเนียร์ที่รอพวกเขาอยู่ในรอบชิงชนะเลิศและนี่ถือว่าเป็นฟุตบอลรายการสุดท้ายของอังแรกับฟูมิเนเซ่ก่อนที่จะย้ายออกจากทีมไปเมื่อลีกบราซิลปิดทำการในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะฮะ ก็ถือว่าลุ้นกันหนักเลยทีเดียวในตลาดการสกัดนักเตะเดือนมกราคมนะครับเตรียมจวด สตีเวนวอนอกปลุกเร้าให้ลิเวอร์พูลไปคว้าตัวคาวิซ่าคาวารัสเคเลียมารอ standby ในตำแหน่งของโมเมดซาลาห์ สโมสรลิเวอร์พูลครับยังคงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอยู่เป็นระยะระยะเกี่ยวกับการสรรหานักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อเกิดกรณีที่โมเมดซาลาห์ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียได้ยื่นข้อเสนอที่เป็นสถิติโลกเข้ามาแต่ถูกทางลิเวอร์พูลนั้นตอบปฏิเสธกลับไปในทันทีแต่ที่นั้นหลังจบฤดูกาลนี้โมซาลาห์ก็จะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายซึ่งนั่นนะครับจะทำให้ลิเวอร์พูลกำลังที่จะถูกบังคับให้ต้องขายกองหน้าที่ดีที่สุดออกจากทีมไปในราคาที่ถูกเพราะดีกว่าจะต้องเสียไปแบบฟรีๆซึ่งเรื่องนี้เองก็ทำให้ณตอนนี้ลิเวอร์พูลจึงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการหานักเตะใหม่เพื่อเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งของโมซาลาห์ไปแบบเลี่ยงไม่ได้นะครับโดยล่าสุดครับทางด้านของสตีเฟนวอนน็อกก็ได้มาเสนอแนะนักเตะที่เหมาะสมที่จะเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งของโมเมดซาลาห์ผ่านรายการทางช่อง Talk Sport โดยกล่าวว่าสำหรับผมแล้วนะครับถ้าหากเกิดกรณีที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถรั้งตัวโมเมดซาลาห์ให้อยู่กับทีมต่อไปได้ในฤดูกาลหน้าได้แล้วแล้วก็ผมก็อยากจะแนะนำให้ลิเวอร์พูลลองมองไปที่คาวิซ่าคาวารัสเคเรียปีกทีมชาติจอร์เจียจากสโมสรนาโปลีเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งปีกขวาของโมเมดซาลาห์จะเป็นการดีที่สุดนั่นเพราะในตอนนี้นักเตะรายนี้ได้รับการพิสูจน์และยอมรับแล้วว่าเป็นหนึ่งในนักเตะตัวรุกที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้เป็นที่โลกแล้ว ทันทีที่ผมได้ยินข่าวว่าโมซาลาห์กำลังจะถูกซื้อตัวจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น สมองของผมก็คิดออกในทันทีว่าผู้เล่นที่เหมาะสมที่จะเข้ามาเป็นปีกขวาให้กับลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคาวิซ่าคาวารัสเคเลียปีกที่ร้อนแรงที่สุดของยุโรปณเวลานี้เขาเป็นนักเตะที่ตรงตามโปรไฟล์ของทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการทุกอย่างที่กล่าวคือเขาเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแดนหน้า แม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะถูกจับให้เล่นในตำแหน่งทางด้านซ้ายแต่ผมก็มองว่าตำแหน่งทางด้านขวานั้นเขาก็ลงเล่นได้อย่างแน่นอน แต่ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในเดียวกันย้ายทีมของนักเตะรายนี้เพราะใครต่อใครต่างก็รู้ดีว่าทางสโมสรนาโปลีนั้นเป็นทีมที่มักจะชอบโกงราคาค่าตัวของนักเตะและนักเตะของพวกเขาแต่ละคนนั้นก็ถูกตั้งค่าตัวขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ทั้งนั้นในแต่ละเดียว ดังนั้นนะครับถ้าหากลิเวอร์พูลนะครับจะไปคว้าตัวคาวิซ่าคาวารัสเคเลียมาร่วมทีมได้แล้วแล้วก็ก็เชื่อได้ว่าพวกเขาคงจะต้องถูกนาโปลีโกงราคาค่าตัวในเร็วนี้ที่มากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์อย่างแน่นอนดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลที่ไม่ชอบทำการซื้อขายกับทีมลักษณะนี้ก็คงที่จะไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับดีลนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ถ้าหากสมมติว่าลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวคาวิซ่าคาวารัสเคเลียเข้าสู่ทีมได้จริงๆแล้วแล้วก็ผมก็มองว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลนั้นจะยังคงแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมต่อให้ไม่มีโมเมดซาลาห์อยู่ภายในทีมอีกต่อไปแล้วก็ตามที ลาก่อนวงในเปิดเผยติอาโก อาคันโตราตอบตกลงล่วงหน้าแล้วว่าจะย้ายกลับคืนถิ่นสโมสรบาร์เซโลนาอีกครั้งเมื่อสัญญาของเขาหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลืออย่างหนาหูว่ากำลังจะเสียติอาโก อาคันโตรากองกลางระดับโลกชาวสเปนออกจากทีมไปเกือบที่จะแน่นอนแล้วในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากจนถึงณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับยังไม่มีความคิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับกองกลางในวัยสามสิบสองปีรายนี้แต่อย่างใดโดยคาดการณ์กันว่าติอาโก อาคันตารานั้นจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในทันทีหลังจบฤดูกาลนี้เมื่อสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลนั้นสิ้นสุดลงฉะนั้นก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วสโมสรไหนกันแน่ที่จะเป็นจุดหมายปลายทางถัดไปของติอาโก อาคันตาราในฤดูกาลหน้านะครับโดยรายงานนี้มาจาก อี เอส พี เอ็น Sport นะครับสื่อกีฬาชื่อดังระดับโลกก็ได้ออกมานำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจโดยอ้างอิงจากสายข่าววงในรายหนึ่งที่ไม่ระบุชื่อโดยกล่าวว่าณตอนนี้ทางติอาโก อาคันโตรานั้นได้ตัดสินใจแล้วว่าตัวของเขานั้นจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลและกำลังเตรียมที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้เมื่อสัญญาของเขานั้นสิ้นสุดลงโดยตามรายงานระบุว่าติอาโก อาคันโตรานั้นได้ตอบตกลงล่วงหน้าไปแล้วว่าจะย้ายกลับคืนสู่ถิ่นคาโตโลเนียของสโมสรบาร์เซโลนาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของติอาโกนั้นจะปิดฉากอาชีพการค้าแข้งของเขาอย่างยิ่งใหญ่หลังจากที่ตัวของเขานั้นเติบโตมาจากลามาเซียของบาร์เซโลนาเมื่อราวๆสิบเอ็ดปีก่อนและเชื่อได้ว่าตัวของติอาโก คันโตรานั้นจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากแฟนบอลบาร์เซโลนากับการกลับคืนสู่ถิ่นเก่าของเขาอีกครั้งในครั้งนี้นะฮะ โดยที่ผ่านมานั้นติอาโก อัลคันตาราถือเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลในยุคเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากและการมาถึงของเขาเมื่อสามปีก่อนนั้นก็ทำให้ฟุตบอลสไตล์เฮฟวี่เมทัลของเจอร์เก้นคล็อปนั้นสมบูรณ์แบบนั่นเพราะนักเตะลิเวอร์พูลในแต่ละตำแหน่งนั้นถูกปลูกฝังให้เล่นเพรสซิ่งเร็วอยู่แล้วและการที่ลิเวอร์พูลได้ตัวติอาโก อัลคันตาราเข้ามาเป็นตัววางบอลและเชื่อมเกมนั้นก็ทำให้มิติเกมรุกของลิเวอร์พูลมีความหลากหลายจนทำให้ติอาโก อัลคันตารานั้นกลายเป็นนักเตะที่แฟนบอลชื่นชอบเป็นอย่างมากในช่วงระยะเวลาแรกๆแต่หลังจากตัวเขานั้นมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลานั้นก็ทำให้ตัวของเขานั้นก็ไม่เคยได้ลงสนามสักเท่าไหร่และสุดท้ายแล้วแผนการเล่นของลิเวอร์พูลที่มีติอาโก อัลคันตาราเป็นศูนย์กลางนั้นมันก็ไม่ work เพราะตัวนักเตะได้รับบาดเจ็บบ่อยจนเกินไปจนในท้ายที่สุดแล้วติอาโก อัลคันตาราก็แทบจะกลายเป็นนักเตะที่ถูกลืมไปในที่สุดนะครับ และสำหรับฤดูกาลนี้ติอาโก อัลคันตารา ยังไม่มีโอกาสถูกส่งลงสนามเลยนะฮะแม้แต่นัดเดียวเพราะตัวของเขานั้นก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนมาตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วจนต้องเข้ารับการผ่าตัดบริเวณสะโพกแต่จากการออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็บอกว่าติอาโก อัลคันตารานั้นจะหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามได้หลังจากจบเบรกทีมชาติหรือก็คือในสัปดาห์หน้าดังนั้นก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าเมื่อติอาโก อัลคันตาราหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาได้แล้วนั้นตัวของเขานั้นจะยังคงมีบทบาทในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลอีกต่อไปหรือไม่นั่นเพราะณตอนนี้ทั้งอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์โดมินิกสบอสไลต่างก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นผู้เล่นตัวจริงที่ทีมจะขาดไปไม่ได้ดังนั้นโอกาสกลับมาลงสนามอีกครั้งของติอาโก อัลคันตารานั้นน่าจะต้องลุ้นเหนื่อยอย่างแน่นอนนะฮะ เรอัลมาดริดลิสอดีตแข้งลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตกุนซือคนใหม่ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ เรอัลมาดริดได้วางเป้าหมายกุนซือคนใหม่ต่อจากคาร์โล อันเชลติแล้วโดยมีสามคน วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับหลังจากที่ทีมชาติบราซิลประกาศแต่งตั้งคาร์โล อันเชลติเป็นกุนซือของทีมหลังหมดสัญญากับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ราชันชุดขาวต้องหาตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่เพื่อมาทำทีมต่อ อย่างไรก็ตามนะครับโมเซ่ มานูเอล เอโตโรหนึ่งในผู้บริหารของเรอัลมาดริดก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าเรามีโค้ชที่อยู่ในข่ายประมาณ สองถึงสาม คนต้องรอถึงวันนั้นว่าจะเป็นใครที่เหมาะสมที่สุดตอนนี้ที่อยู่ในลิสต์ก็มีทั้งชาบี้ อลอนโซ อัลบาโร อาเบลัว รวมถึงราอูล กอนซาเลส อย่างราอูล กอนซาเลสก็ดูว่าจะเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับผมเขาอุทิศตนเองให้กับฟุตบอลเป็นสิ่งที่ดีทีมไหนที่ได้เข้าไปจะเป็นทีมระดับท็อปอย่างแน่นอนส่วนชาบี้ อลอนโซที่ตอนนี้อยู่กับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นเขาก็เป็นโค้ชอายุน้อยที่มีอนาคตไกลมากๆเขามีบุคลิกภาพที่เหมาะสมสำหรับการเป็นผู้นำที่ดีเขาไม่ธรรมดา แฟนหงเดือดบิ๊ก พี จี เอ็ม โอ แอล ไม่ขอโทษแทนลูกน้องที่พลาด แฟนบอลลิเวอร์พูลต่างผิดหวังที่ฮาวเวิร์ดเว็บหัวหน้าบริษัทผู้ตัดสินและเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมเกมอาชีพหรือ พี จี เอ็ม โอ แอล อุตส่าห์ออกทีวีชี้แจงแต่ไม่กล้ากล่าวขอโทษต่อความผิดพลาดของลูกน้องตัวเองในเกมที่หงแดงแพ้ต่อสเปอร์สองประตูต่อหนึ่งแมตช์ปัญหาเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมจังหวะลุ้นทำประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในช่วงครึ่งแรกโดยลุยดิอาร์คปีกของหงแดงส่งบอลเข้าไปซุกต้นตะข่ายได้แล้วตอนสถานการณ์เหลือแค่สิบคนที่แรกคำตัดสินว่าล้ำหน้าแต่ว่าความจริงก็คือสตาร์ทีมชาติโคลัมเบียยังอยู่ในตำแหน่งที่พังตะข่ายแบบขาวสะอาดแต่เราเรียนอิงแลนด์ฐานะผู้ควบคุม วี เอ อาร์ ในเกมดังกล่าวไม่ทักท้วงอย่างทันท่วงทีต่อเชิดดำไซมอนฮูเปอร์ก่อความผิดพลาดจนต้องแถลงการยอมรับในเวลาต่อมาว่าผิดพลาดจริงๆล่าสุดฮาร์เวิร์ดเว็บไปปรากฏตัวในรายการ Match Official Mix Up ก็พยายามแถเรื่องความผิดพลาดของผู้ปฏิบัติหน้าที่แต่เพราะกฎฟีฟ่าห้ามเรียกการแข่งขันกลับมาเริ่มใหม่กรณีพบว่าตัดสินผิดพลาดเกมดำเนินต่อไปแล้วจึงถือว่าให้เลยตามเลยผมเข้าใจว่าทำไมคนตั้งคำถามประเด็นดังกล่าวอันที่จริงผู้ควบคุมและผู้ช่วยควบคุม วี อาร์ ในเกมดังกล่าวก็กังขาตัวเองด้วยเมื่อทำหน้าที่บกพร่องซึ่งกว่าจะรู้ตัวก็ปล่อยให้เกมดำเนินต่อไป ยี่สิบ วินาทีแล้วฮาร์วาร์ดเว็บสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านสกายสปอร์ตณจุดดังกล่าวพวกเขาพิจารณาว่าจะหยุดเกมเพื่อเปลี่ยนคำตัดสินแต่ก็เรื่องกฎของเกมที่ตรามาโดยฟีฟ่าและคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือ ไอ เอฟ เอ บี ไม่อนุญาตให้ทำแบบนั้นแน่นอนกระแสจากเหล่าเดอะค็อปอัดแหลกใส่ฮาร์วาร์ดเว็บเพราะมองว่าการออกจอในครั้งนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็แค่ประชาสัมพันธ์แก้ต่างแก้องค์กรให้กับตัวเองแต่ไม่มีคำขอโทษออกจากปากของเขา ไมเคิลโอเว่นยังมองเรือว่ามีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและของลิเวอร์พูลยังคงเชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้เพิ่งปราชัยสามจากสี่นัดหลังสุดในทุกรายการ แมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดคู่บิ๊กแมตช์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาแพ้ถึงสามจากสี่นัดหลังสุดของทุกถ้วยหล่นมาอยู่อันดับที่สามในลีก อย่างไรก็ตามไมเคิลโอเว่นก็ยังเชื่อว่าเรือใบสีฟ้าแข็งแกร่งเหมือนเดิมและจะได้แชมป์อย่างแน่นอนสองรายการในฤดูกาลนี้ซึ่งก็เป็นถ้วยใหญ่ทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วแต่พวกเขาก็ยังคงเป็นแชมป์ลีกมาตลอด ห้าถึงหก ปีหลังสุดผมไม่เห็นเลยว่าทำไมพวกเขาจะไม่ได้แชมป์ทุกรายการอีกครั้งในฤดูกาลนี้บอกกันตรงๆผมไม่เห็นว่ามันจะมีทีมใดที่ใกล้เคียงต่อการต่อกรแชมป์ลีกมากกว่าพวกเขาและผมก็ไม่เห็นอีกเช่นกันว่าจะมีใครใกล้เคียงต่อการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากเท่าพวกเขา ส่วนเอฟเอคัพอาจจะยากต่อการต่อกรคว้าแชมป์เนื่องด้วยเป็นการเล่นแบบแพ้คัดออก คุณอาจสามารถเอาชนะพวกเขาได้แมนเชสเตอร์ในเกมน็อกเอาท์เพราะทุกทีมสามารถชนะแบบเดียวกันได้ แต่สำหรับการเล่นสองนัด ผมไม่มองเห็นทีมไหนเลย ในยุโรปณตอนนี้ที่จะสูสีกับพวกเขาได้เลย เช้าไม่หยุดหย่อน บิ๊กเปายอมรับมัตเตโอโควาซิชต้องโดนไล่ออกในเกมแพ้อาร์เซนอล เป่าพลาดไม่แจกใบแดงฮาร์เวิร์ดเว็บหัวหน้าคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพ พี จี เอ็ม โอ แอล ยืนยันชัดเจนว่าไมเคิลโอลิเวอร์ เป่านกหวีดพลาดที่ไม่แจกใบแดงให้กับมัตเตโอโควาซิชมิดฟิลด์ทีมแมนซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ทีมแชมป์เก่าบุกไปแพ้อาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กระทั่งล่าสุดฮาร์เวิร์ดเว็บได้ไปสนทนากับไมเคิลโอเว่นในรายการ Mic Up เมื่อวันอังคารที่ สิบ ตุลาคมเพื่ออธิบายการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ โดยหัวหน้า พี จี เอ็ม โอ แอล ฮาร์เวิร์ดเว็บชี้ว่าไมเคิลโอลิเวอร์ก่อความผิดพลาดเนื่องจากสมควรแจกใบแดงให้กับโควาซิชตั้งแต่การฟาวใส่มาตินโอเนกาดแล้ว มันจะเห็นว่ามันเป็นการเข้าปะทะที่เลวร้ายและผมก็มั่นใจว่าหากไมเคิลโอลิเวอร์จะแจกใบแดงในวันนั้นมันจะเกิดขึ้นทันทีแต่เขาไม่แจกฮาร์เวิร์ดเว็บระบุก่อนเอ่ยถึงจังหวะที่พอแข้งของทีมเรือใบสีฟ้าทำฟาวใส่ดิแคนไรท์ในช่วงต่อมา ใบเหลืองที่สองเป็นเรื่องที่ วี เอ อาร์ ไม่อาจเข้าไปเกี่ยวข้องได้แต่เขาโชคดีมากที่ได้อยู่ในสนามต่อไมเคิลโอลิเวอร์ไม่อยากให้มีผลกระทบกับเกมแต่จากความเป็นจริงหากคุณไม่แสดงปฏิกิริยาที่ดีพอคุณก็ส่งผลกระทบในทางลบ เขาจะตระหนักว่าครั้งที่สองสมควรเป็นใบเหลืองเช่นกันซึ่งจะทำให้โควาซิชโดนไล่ออกก็มีช่องโหว่แล้วก็มีข้อผิดพลาดโคตรเยอะนะครับกรรมการกับ วี เอ อาร์ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ